ทีเด็ด2ตัวชี้ตรงเป้าสวัสดีครับวันนี้มาลงช้าหน่อยนะครับพอดีติดธุระช่วงเช้านิดนึงนะครับ ผลงานเมื่อคืนก็ยกกันไปนะครับสำหรับหน้าช่อง YouTube TikTok และหน้า Facebook นะครับแต่ส่วนในกลุ่มครอบครัวผมเนี่ยก็แฮปปี้กันไปครับในกลุ่มเนี่ยผมให้ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือฮังการีนั่นเองนะครับต่อ1ลูกชนะอิสราเอลไป3-0กินเต็มไหมครับ ต้องบอกว่าฮังการีเนี่ยเป็นม้ามืดในศึกยูโร 2024 นี้เหมือนกันนะครับเพราะเขายังไม่ได้แพ้ใครเลยนะหลายๆนัดที่ติดตามมานะครับ น่าสนใจมากๆเหมือนกันในทีมชาตินี้นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับคู PS เนี่ยก็ถล่มคาบ้านอูรูไป4-1นะครับแต่อีกคู่หนึ่งเนี่ยไปโดนโปรตุเกสครับแพ้โครเอเชียไป2-1ต้องบอกว่าโครเอเชียมาหยุดการชนะ7นัดรวดของโปรตุเกสไปได้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่9มิถุนายน2567ครับ พี่ๆครับทุกคน เสียงผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ มาในวันนี้นะครับผมก็หยิบยก2คู่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติและลีกนอร์เวย์มาฝากกันเช่นเคยนะครับคู่แรกเนี่ยไปกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรครับ ระหว่างฝรั่งเศสเปิดบ้านพบกันมาเยือนของแคนาดานะครับคู่นี้เคยพบเจอกันเพียงแค่1ครั้งนะครับ1ครั้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 1986 เลยนะครับแมตช์นั้นเนี่ยฝรั่งเศสเอาชนะไปได้1-0ซึ่งมันโคตรนานนานมากจริงๆครับ โอ้โห ผลงาน5นัดของฝรั่งเศสนะครับชนะ4เสมอ1นะครับนัดที่เจอกับยิบรอสตาร์เนี่ยก็ถล่มไป14-0ครับทุกคนและล่าสุดเนี่ยก็ถล่มลักเซมเบิร์กไป3-0ครับ ในส่วน5นัดหลังสุดของแคนาดาเนี่ยต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่เลยนะครับชนะ2แพ้3โดยทีมที่ชนะเนี่ยเป็นทีมเล็กๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทรินิแดด โตบาโกและก็จาไมกานะครับซึ่งเป็นทีมที่อยู่เกาะเล็กๆด้วยซ้ำเป็นทีมประเทศเล็กๆเกาะเล็กๆนะครับ โดยสภาพความพร้อมของฝรั่งเศสในวันนี้นะครับจะเอาตัวสำรองเป็นสัดส่วนลงสัดส่วนใหญ่ นะครับเนื่องจากเขาจะเข้าศึกยูโรแล้วอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ อาจจะเก็บตัวจริงเอาไว้แต่ตัวสำรองเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับเพราะนัดที่ผ่านๆมาเนี่ยก็เอาตัวสำรองผสมกับตัวจริงกันค่อนข้างเยอะนะครับ11ตัวจริง คาดว่าจะลงในวันนี้นะครับกองหน้าก็คริสมันครับยืนข้างกับชิลูนะครับส่วนกองกลางและแบ็กซ้ายแบ็กขวาเริ่มจากแบ็กซ้ายนะครับก็เป็นตูรามนะครับ มิดฟิลด์ก็เป็นกามาวิงก้ากองเต้และแบ็กขวาก็จะเป็น ปีกขวาก็จะเป็นเดมเบเล่นะครับ ส่วนแคนาดาวันนี้นะครับไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสถิติมันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าผลงานเนี่ย ไม่ค่อยจะเอาแน่เอานอนได้เท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยผมคิดว่าต้านไม่ไหวแน่นอนครับด้วยเรทที่เปิดออกมาให้ฝรั่งเศสต้องยิง2เม็ด ผมว่านัดนี้เชียร์ฝรั่งเศสกดและตื่นมารอรับได้เลยครับ คู่ที่2ของวันนี้นะครับเราไปที่ลีกนอร์เวย์ครับระหว่างอาเซลุนเจอกับคองสวิงเกอร์นะครับคู่นี้นะครับเคยพบเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าหลายครั้งมากๆนะครับแต่ย้อนกลับไปนานหน่อยเมื่อปี 2019 เลยนะครับนัดนั้นเนี่ยคองสวิงเอาเสมอกับอาเซลุนไปได้1-1นะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาเซลุนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับว่าแพ้ถึง 4 นัดชนะได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ ส่วนทีม <coughs> เยือนอย่างคองสวิงเนี่ย ต้องบอกว่าชนะรวดมาถึง 4 นัดติดนะครับและเสมอเพียง 1 นัดนะครับและเกมนอกบ้านของคองสวิงเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆนะครับและล่าสุดเนี่ยเอาชนะไปเยือน อุสได้อุสนะฮะชนะไป2-0 และก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนแวเรเรนกาเอาชนะไปได้2-0 ต้องบอกว่าฟอร์มคองสวิงเกอร์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมาเจอกับ อาเซลุนเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 และสินสอดออกมาวันนี้นะครับต้องยิงแค่เพียง 1 เม็ดเท่านั้น ผมคิดว่าวันนี้คองสวิงไม่ใช่งานยากครับ <coughs> คู่นี้ให้ใส่คองสวิงใส่เต็มๆใส่เน็ตๆได้เลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ด2ตัวในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆคนไหนที่ใส่ตัวไหนไปเอาตัวไหนใส่สเต็ปเอาตัวไหนไปเต็งก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้บอลก็ค่อนข้างเยอะและศึกยูโรก็ใกล้เข้ามาแล้ว ก็มีสติกันเยอะๆนะครับ FC ทุกคนวันนี้ต้องขอตัวก่อนพรุ่งนี้จะมารายงานให้ฟังว่าเป็นยังไงเจอกันสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ